ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
วันนี้คุณเบนเรามาพา
เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ มาชมรถนะที่เราแต่งส่งมอบลูกค้านะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นอะไรคะพี่อู๊ด
เอ็กซ์ แอล Sport ตัวใหม่เลยสอง
อ๋อตัวนี้ราคาเต็มเท่าไหร่คะพี่
หกแสนแปด
หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน
แปด เก้าพันหกแสนแปดหมื่นเก้าพันตัวยกสูง
ค่ะ ค่ะ อ่ะ
ตัวตัวขายดีของเราเลยตัวนี้
ใช่เนาะ
ใช่ ใช่
ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับชุดแต่งที่พี่เขาจะแต่งส่งมอบให้ลูกค้านะคะ อันนี้เป็นชุดอะไรบ้างคะ
ตัวนี้เป็น เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะ มันมี เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ปกติ แล้วก็มี เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider Spider คือหน้ามันจะ อ่าติดด้านหน้ามันจะกว้างกว่า ใหญ่กว่า Spider ปกตินะฮะคุณเบนซ์พาดูเลย
อ่ะ
มีโน่น
แล้วก็จะมีสกู๊ปทรงแรดนะคะตัวนี้ก็ติดให้ลูกค้านะคะ
ได้รูปตรงแรก
จะเป็น two-tone เนาะสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็สีดำด้านผสมด้วยนะคะ
อ่า
แล้วก็ไฟตัดหมอกตัวนี้ก็ติดเพิ่มให้ลูกค้านะคะ จริงๆจะไม่มีนะคะรุ่นนี้จะพาสปอร์ตเนาะเราไฟตัดหมอกนะคะ
ชุดชุดแต่ง Spider เราติดให้เลย
ใช่ใช่นะแล้วก็มันมาพร้อมกับคิ้วล้อเนาะชุดนี้มาพร้อมกับคิ้วล้อแบบนี้นะคะ
แต่ง Spider อ่ะ ได้คิ้วล้อดูคิ้ว่ล้อคิ้วล้อตัวนี้ไม่มีหมดมันมีแบบมีหมดกับไม่มีหมด
ใช อ๋อลูก
ถ้าเป็นของไฟเอ่อ Spider มันจะไม่มีหมด
อ๋อ แล้วก็ล้อแม็กนะคะ ตัวนี้เป็นลายยอดฮิตเลยเนาะ
ได้ดิ
ลายดอกไม้นะคะ
ดอกไม้จะมีให้เลือก
ค่ะ
ถ้าถ้าลูกค้าอยากได้ลายแบบไหนเงี้ย ก็เราก็จะมีลายส่งให้เลือก
ใช่
ลองดูว่ามีลายในใจไหมอะไรเงี้ยเราก็
อ่า
ให้ให้เลือกลายได้ อ่ามาด้านข้างสติ๊กเกอร์ตัวนี้
อ้าวสติกเกอร์นะคะ
อันดับหนึ่ง อันดับหนึ่งสติ๊กเกอร์ตัวนี้ เดียวติดมากแต่
รุ่นยอดฮิตนะคะสติกเกอร์ Ranger Wildtrak
มีมีให้เลือกไหมสติ๊กเกอร์ถ้าอยากเลือก
มีให้เลือกค่ะหลายลายมากเลยเนาะเราจะมีให้ลูกค้าเลือกว่าอยากได้ลายไหนยังไงนะคะ อ่าแล้วก็
อันนี้อันนี้เดี๋ยวมีหลุมกันรอยให้
อ่า
อันนี้อันนี้เรียวเลยถ่ายกันสดๆเลย
ค่ะ
มีหลุมกันรอยให้อ่ะ
ตัวนี้ยังไม่ได้ติดเนาะเดี๋ยวติดเพิ่มให้
ยังไม่ติดยังไม่ติด
โอเค
ยังไม่ติด อ่าดูก่อนด้านข้างเนาะ
ด้านข้างนะคะ
สติ๊กเกอร์มีลายให้เลือกนะแล้วก็ครอบเดี๋ยวมีครอบถังน้ำมันให้
ใช่
ตัวนี้
แล้วก็ตัวนี้นะคะ
อันนี้เลย
อ่า
พระเอกอยู่ด้านบนเลย
พระเอกนะคะ เป็น roll bar นะคะ ของ Outlander นะคะตัวนี้
เอาเรนเดอร์เลย ใช่
เอ ตัวนี้มีไฟเบรกด้วยไหมคะ
ตัวนี้มีเดี๋ยวเดี๋ยวพี่วุฒิลองเหยียบให้
อ่า มีไฟเบรกด้านบนนะคะ ไฟดวงที่สามนะคะ แล้วก็จะมีท่อไฟท้ายนะคะ โอ้ นะคะ โอเค แล้วก็ครอบไฟท้ายนะคะ ตัวนี้ปกติเนาะไม่มีอะไรเป็นของ Ranger นะคะ
ก็
อ่า แล้วก็ตัวกันชนท้าย ตัวกันชนท้ายก็
หายเลย
Outlander เหมือนกันนะคะ
ใช่เอา Outlander มีนี่
อ่า
มีลาก ลากนี้ด้วย เดี๋ยวนี้ชอบสายแคมป์ ไว้ลากลากนี้ได้ ลากตู้ลากเอ่อตู้แคมป์ได้ ไปเที่ยวไปปิกนิก เพราะตัวนี้เหล็กกันชนของตัวนี้หนามาก
แล้วก็ตรงนี้ก็ติดเพิ่มใช่ไหมคะ ของ Raptor สติกเกอร์ด้านหลังนะคะ
ใช่ ใช่ สติ๊กเกอร์ด้านหลังมี
อ่า แล้วก็ตัวเบ้ามือจับกระบะท้ายนะคะ ตัวนี้จะเป็นดาบแบบยาวนะคะ หนึ่งชุดให้ลูกค้านะคะ ก็ไม่มีอะไรเหมือนกัน เดี๋ยวมาดูภายในนะคะ
มา นี่ เน้นตัวนี้เลยราวหลังคา
อ่า
คิ้วกันศาสตร์มีให้อ่าแล้วก็
ครบนะคะตัวนี้
ตัวนี้ติดฟิล์มเซรามิกด้วยนะ
โอ้ฟิล์มเซรามิกด้วยนะคะ
ใช่ มามาดูด้านใน ด้านในนี้เรา อัปเกรด อัปเกรดจากเบาะผ้าเลย ใส่เบาะหนังเลยตัวนี้
ใช่
ดูแลรักษาง่าย เราสามารถเลือกสีได้นะ นี่หุ้มหุ้มคอนโซลพักแขนให้ด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วที่ สำคัญเลยตัวนี้ มีเราเปลี่ยนเป็นจอ Android ให้ลูกค้าด้วย
เป็นจอ Android ให้ลูกค้านะคะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกัน
อ่า อ่า นี่แนวแนวการแต่งเนาะ
อ่า
เป็นจอ Android
ตัวนี้ ก็สามารถดู YouTube อะไรได้ปกตินะคะ
ได้เลย Google Map เหมือน
ใช่
เหมือนนี่เลย เหมือนสมาร์ทโฟนเราเลย
เหมือนใช้สมาร์ทโฟน เหมือนใช้แท็บเล็ตเลยนะคะ หน้าจอตัวนี้ โอเค
ดูหนังฟังเพลงสบาย จอใหญ่ขึ้นนะ จะใหญ่กว่าจอปกตินะ นี่มีมีกล้องกล้องบันทึกกล้องบันทึกกล้องบันทึกหน้าหลัง แต่ตอนนี้ยังยังไม่ได้ติดเนาะ เพราะว่าเอ่อฟิล์มเพิ่งติดไป มีกล้องบันทึกหน้าหลังด้วยครับ นี่ แต่งเยอะคันนี้คันนี้ทำให้ลูกค้าเยอะลูกค้า request ได้นะ ชอบแบบไหนก็ โทรมาสอบถาม
ใช่ค่ะ
ได้ชอบใจมาด้านหน้าดีกว่า
แล้วก็ลืมบอกของเดิม เราคืนให้ลูกค้าทั้งหมดเนาะ
ใช่ใช่ลูกค้าใช้รถ
ไม่ว่าจะเป็นตัว กันชนหน้าอะไรพวกนี้ค่ะเราคืนให้ลูกค้าทั้งหมด
กันชนหน้ากันชนท้าย
อ่า
เอาเอากลับเนาะเอากลับไป
ใช่ลูกค้าเอากลับไปด้วยจอเดิมนะคะ
ใช่
ลูกค้าก็เอากลับไปเหมือนกันเนาะ
เรา ของเก่าคืนของลูกค้าเลย
โอเคค่ะ
ก็ในทางการแต่งคันนี้สวยงาม สวยงามใครชอบแบบนี้สไตล์นี้ก็ ติดต่อเข้ามาได้ก็วันนี้
วันนี้ขอเดี๋ยวเอารถไป ทำเพิ่มให้ลูกค้าก่อนเนาะได้ข่าวว่าจะมีทำเพิ่มให้ลูกค้านะคะ
ทำเพิ่ม ไฟมาสแตงลูกค้า request ไฟมาสแตงทำไฟมาสแตง่เพิ่ม
ใช
ด้วย
ค่ะเดี๋ยววันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ